อย่ารีบร้อน
และผู้ทำการหมุนในครั้งนี้ได้รับเกียรติ
แปด เรียนเชิญท่านประธานจกหมายเลขแรกเลยนะคะ จกเข้าไปเลยนะคะ
สามหมายเลขครับ สามหมายเลข
จกออกมาสามหมายเลขนะคะ ค่ะ และท่านประธานก็ได้จกมาแล้วนะคะ หมายเลข 4 นะคะ หมายเลข 4 นะคะ
จะมีแห้งครับ
รู้บ่ล่ะค่ะว่าดิ ถ้าผู้ใดถืกเลขสิได้อีหยังนั่นได้อันนั้นอยู่เทิงรถซาเล้งน่ะ
อันแดงๆ นั่นน่ะ
นั่นล่ะค่ะ คันผู้ใดบ่เอาพิธีกรสิเอาเมือก็ได้ค่ะ หมายเลขต่อไปนะคะ
หมายเลข 4
ค่ะ ก็เลขแรกก็ 4 แล้วค่ะเนี่ย
ได้แก่
หมายเลข 8 ค่ะ
8 ครับผม 48
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งค่ะ อีกตัวหนึ่ง
สามตัว
ผู้ใดซื้องวดนี้เนี่ย ท่านนายกได้ซื้อบ่
แสดงว่าพากันมักหลายๆ ด้วยนี่ <laughs> มักแฮง
หมายเลข 1 นะคะ
หมายเลข 1 สรุปคือ 481
รางวัลเลข